ก็กล่าวสวัสดีครับผมอยู่กับผมชื่อเคยวันนี้ก็อยู่กับ map Fish It ซึ่งน้ำมาทุกคนสงสัยว่าทำไมมันตอนนี้ ตอนนี้เราแบบเปลี่ยนแนวใหม่มั่งนะแบบว่าไม่มีหน้าผมนั่นนะแบบเออจะได้ดูดีขึ้นเนาะ ซึ่งนะวันนี้ก็อัปเดตนะคือเป็นเกราะใหม่เข้ามานั่นเองนะก็ยังไม่ลืมแบบนี้นะเพราะว่ามันสนุกจริงๆนะครับผมก็ก่อนจะไปดูกันเหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกอย่างในช่องผมก็ได้ครับผมถ้าไม่กดขอให้เกลือนะ อ่า ซึ่งนะเป็นเกาะโบราณนะก็จะมีอีเวนต์มาใหม่มั่งนะก็ มาดูแล้วกันมีอะไรบ้างนะโอ้นะ อันแรกครับก็คือเหรียญตำนานได้ห้าร้อยนะครับ ก็น้ำยาโชคดีระดับไอนะครับไม่ธรรมดา มีเบ็ดด้วยนะป่าดงดิบน้ำยากายพันเหรียญโคมไฟหินเวทมนต์ก็มีนะอาหารเหน็บก็คือเบ็ดนั่นแหละครับเรือ ยาโชคก็มีนะขั้นที่สอง ฉาดเป็นเบ็ดนะครับ แล้วก็เป็นอะไรเรือโบราณก็มีนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มี quest ครับจับปลาห้าตัวสุดเจ๋งจับปลาที่มีค่าสิบตัวขายปลาสามร้อยตกปลาโครงกระดูก สามตัวนะครับ ตรงนี้เหรอใช่ไหม อ่าลองตกดูแล้วกันนะครับไม่เล่นนานนะ แต่ก็สนุกดีนะชอบยังเล่นอยู่หน่อยๆอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวได้เล่น อ่าเขียวๆ ปลาเดินปะ อ๋อตัวใหม่โอเคโอเค น่ากลัวนะครับตัวนี้ดิปปี้คณะ มาดูกันจะได้ตัวอะไรบ้างนะทุกคนนะมาดูกัน งูน้ำน่ากลัวจัง ได้สองตัวแล้วครับทุกคน สองตัวนะ ป่ะ ตัวใหม่ครับเซลฟิช ตัวใหม่มันเช่นกันนะฮะ เป็นเหมือนเรือใบ เซลฟิช เออโชว์ไหมไม่มี ปับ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  ปลาอบปับตัวนี้ เป็นตะติดหินนะตัวนี้ ปลาโบราณ มาตกปลาโบราณ ก็เป็นเกาะใหม่นะครับนี่ปลาโบราณ ยี่สิบห้าตัวนะครับ มีมีอันนี้คืออะไร ลอสทู อ๋อ ลอสทูวิกคือหมายความว่าคือหมายถึงว่ามีโอกาสที่เราจะไม่ตกได้เหรอ ปลาอัพซอน อืมไม่เล่นนานนะบอกเลยว่าก็แต่ผมรู้สึกว่า Fish It ไม่สนุกจังวะ เพลินดี งูน้ำงูน้ำ อีกแล้ว งูน้ำไหม ปึ๊บ เซลฟิช ตัวเดิมตัวเดิม ตัวเดิม ปั๊บ ตัวใหม่ครับ อาราไปมาโบราณ อ่านถูกปะนะไม่รู้นะ อ่าใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวเดิม เขียว สีเขียว ตัวเดิม เขียวมันค่อนข้างเยอะนะ ประมาณอีกสองตัวเนี่ยเขียว แต่คอมมอนยังไม่ออกนะ เพราะว่าเบ็ดเรามันดีอยู่แล้ว เลยคอมมอนจะไม่ออก อับซอน น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบห้า กิโลแล้วเป็นเป็นอาราบา แต่ถ้าเป็นอับซอนไหนก็เป็นเก้าสิบเจ็ด น้ำหนักไม่เหมือนกันนะแต่ละตัว ดูสิดูสิ ชึบ ตัวเดิมแต่เป็นเหนียว เดปี้ตุคนา มาอัปเดตมีแล้วมั้งเอาดูก่อน อ่ะ ต่อไปครับมี Limited Skin นะครับ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามานะ หนึ่งใน สองจุดเจ็ดห้า เอ็ม นะครับ สุดท้ายคืออะไรครับเนี่ย ตำนาน หนึ่งในหนึ่งพัน หกพันนะครับ หูมาลายนะครับ ตัวใหญ่มาก มี skin มาใหม่นะครับ มี โอ้เป็นวาน วานโบราณอะไรอย่างงี้ปะ เออ มี mutation เข้ามาใหม่ โทเทม มี เทอร์วิ่ง อะไรเต็มหมดเลย นี่คือ Accident Jungle นะครับ โอ้ ดูดิ นี่คือป่าโบราณใช่ไหมเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ใหม่นะครับ มีตัวสี่ล้านน่ากลัวนะ อันนี้ตัว ไอตัวนี้คือตัวที่มันอยู่ในหน้าปกใช่ไหม น่ากลัวจริง มีหินใหม่ใช้สำหรับในการไล่คาถาแบบคู่ บูระยะเวลาแห่งธงชาติและราคาและราคาลดลง อะไรเนี่ย ป่าจำกัดใหม่สำหรับสองสัปดาห์ข้างหน้า สามเรือ อันนี้คืออันเดิมนะครับ เราเคยรีวิวไปแล้วตัวนี้ เข้าแบบใหม่ และนักปล้นให้ความสุขขึ้น อือฮึ อัปเดตหน้าก็จะเป็นฮาโลวีนนะครับ โอเค ไม่เข้าใจเข้าใจอยู่ดีป่าวะ ยังไม่มีตัวดีออกมาเลยครับท่านผู้ชม ยังไม่ออก นี่เบ็ดดีไปเนี่ย โอเค เบ็ดเดิม กดพับพับพับ เซลฟิตครับทุกคน อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ย ตัวเดิม ฟิตตกปลาอย่างไรติดเกลือนะทุกคน ตื้อตื้อดึน อย่างแจ้งเตือน คือไม่ได้กลับ คือไม่ได้เล่นนานนะ คือถ้าอัปเดตคือผมก็จะเข้ามาเล่นนะ แต่ก็แป๊บๆนะ คือเหมือนเข้ามาเล่นเพราะว่า แบบนี้ไม่เคยแบบที่สนุกมาก่อน ตัวใหม่ครับ ปลากรบสีแดง เรียกว่ากุ้งแดง คือแบบว่าแบบฟิชอิทจะแบบจะมา จริงๆก็ พยายามจะลงให้นะ เพราะว่ามันมาเนาะ รู้สึกว่าเกมนี้มันดูไม่มีอะไรมากนะ ก็คือสนุกสนุกเพลินไป คนเล่นก็เยอะนะ ห้าแสน ก็ยังชนะฟิตอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยน แต่คนเล่นปลายสัปดาห์เนาะ อันนี้คือกลับมานะเฉยนะครับ คือเล่นให้ทุกคนนะ เผื่อบางคนแบบ เอ้ย คิดถึง Fish It กันอยู่นะครับ แบบสนุกสนุกสนานนะครับ แต่ก็กลับมาได้พร้อมแต่มีแต่ฟาร์มเกลือ ทั้งนั้นเลย ผ่านไปสักพักหนึ่งไม่ได้ตัวอะไรเลย เกลือ กลับมาฟอร์มฟาร์มเกลือ ล้วนๆ ตกมาประมาณสามสิบตัว ไม่มีตำนานออกเลย จบแล้วเนาะ อืม ไม่มี ตัวเดินทั้งนั้นเลยครับ ต่อไปสักนิดหนึ่ง จิบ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  ลองไปตรงนี้เปิดโชคเปลี่ยน ตรงนี้มีอะไรบ้างอ๋อมีน้ำค้าด้วย อ๋อเป็นเรือเหรอ Complete to unlock event reward Will Battle Cards อ๋อนี่อันนี้คือเควส อันนี้เป็นอ๋อเรือเหรอ นี่คือเรือเหมือนกัน ใช่ไหม เหมือนกัน ใช่ดูเรือ นี่คือปลาที่เขาจำกัดนะครับ ตัวนี้คือตัวใหม่ คือตัวจำกัด ตัวนี้มีเต็ดอะไรอย่างนี้ สวยดีนะ เท่ดี ตรงนี้ แจมแมว โอ้ตกผิด เอ๊ะ มันคืออะไรวะ ประตูอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวประตูอะไร มีประตู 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 ประตูหยัง ขอเข้าหน่อยครับ เป็นเหมือนอะไรสักอย่าง อะไรครับเนี่ย ค้นหาคันโยก เพื่อเปิดวิหาร วิหารอะไร อยู่ไหนนี่ ตรงนี้ไปไม่ได้ อยู่ไหนล่ะ เราอยู่ไหน วิหาร ตรงนี้ปะ แถวๆนี้เหรอ มันจะมีหรือเปล่า ตรงนี้คือที่ที่เรามาจอดเหรอ นี่คือสีอะไรส้มๆมันนี่ปะไม่ใช่ How hell นี่เหรอไอตัวนี้เหรอ ใช่ไหมสื่อถูกปะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้ดูเผื่อมีของดี มันก็เหมือนเดิมบ้างวะ ก็เหมือนเดิมทุกอย่าง อืม มันให้เอาเหมือนเอาเป็นเพชรอะไรสักอย่างหนึ่ง ต้องตกหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นบ่อ เป็นปริศนาไว้ดูปริศนานะฮะ ข้างล่างมีอะไรปะไม่มีอะไร โล่ง อ่ะ ลองอีกทีนึง คุณชกมีกับไม่คูณมั้ยเนี่ย อืม อืม level up ละอึ๊บ โอเค สวย อืม อะไรตัวอะไรตัวอะไรวะตัวอะไรฉลามน้ำจืด ดีอยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม เอาผิดอีกแล้วกดผิด อืม ผิด ผิดมั่วๆ ยากยาก ยากเหลือเกิน สดใสอีเวนต์ได้เริ่มขึ้นแล้ว ดูเดิมว่าตรงนี้ตรงนี้ตัวเดิมอย่างเดียว แต่ตรงนี้ไม่มีปลาชื่อปลาขึ้นนะหมายถึงว่าให้ตกเหรอ เอ้า อืม บึ๊บ อีกหนึ่งตัว ไม่มีเหมือนเดิม โอเคครับก็เป็นประมาณนี้ก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดตาม กดติด กดทุกอย่างช่องกันด้วยแล้วกันนะครับ ครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ บ๊ายบายครับ น่ารักจริงๆตัวนี้ <laughs>